สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มาพบกับพวกเราครัวเตาฟืนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มปลากันนะคะ ต้มปลากัน ต้มปลาอารมณ์ดีนะคะทุกคน ต้มปลานิลค่ะ บรรยากาศเช้าๆที่ครัวเตาฟืนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืนของพวกเรา เช้านี้ครัวเตาฟืนจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูต้มปลานะคะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดแล้วเรามาทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำไว้ให้เดือดแล้วค่ะทุกคน
เราก็จะมาใส่ข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชีลงไปก่อนนะคะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมเอาลงเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าอ่อนๆนะคะ ทุกคน
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะทุกคน
อากาศดี
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาทักทายช่องครัวเตาฟืนนะคะ บรรยากาศเช้าๆลมเย็นๆ มาทำกับข้าวกับครัวเตาฟืนนะคะทุกคน น้ำเดือดแล้ว ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเดี๋ยวค่อยใส่
อ๋อใบมะกรูดเดี๋ยวค่อยใส่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เสร็จเราก็รอให้น้ำเดือดอีกสักพักนะคะ เราค่อยเอาปลาลง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรอบๆ รอบๆครัวเตาฟืนนะคะ ลมดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศป่าบวบของเรา นี่นะคะ บรรยากาศป่าเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นกล้วยป่านะคะ หรือว่าคนที่นี่เขาเรียกว่ากล้วยหกค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินก็จะรู้นะคะ ว่ามันอร่อย อร่อยกว่ากล้วยน้ำว้า เอามาทำผัดทำแกงทำห่อหมกทำอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบบรรยากาศป่ากล้วยรอบๆเลยนะคะ บรรยากาศเช้าๆลมเย็นๆนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่ปลากันนะคะ นี่ค่ะ
อืม
ใส่ปลานิลลงไปเลย อันนี้เราทำต้มยำนะคะ
ต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้นกัน
เดี๋ยว
ต้มยำอารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีเหมือนครัวเตาฟืน
เดี๋ยว
เดี๋ยวปิดฝารอให้เดือดก่อนนะคะ
รอ
ไฟแรงนะคะทุกคน ไฟก็แรงลมก็แรงค่ะเช้านี้
เราจะมาปรุงกันค่ะ ใส่เกลือ
วันไหนถ้าฝนไม่ตกนี่อากาศดีๆนะคะทุกคน
ใส่เกลือ
อยู่บนเขา ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ
ตามด้วยรสดี น้ำตาล ชูรส น้ำปลา แล้วก็มะขามเปียก นี่ค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ เพิ่มความเปรี้ยว จิ้ง
ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะทุกคน ใส่เครื่องปรุงลงไป
เราก็จะใส่พริก พริกนี้ลงไปเลยค่ะ พริก พริกจินดาแล้วก็ซอยไว้ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ พระเอกของเรา พริกเผาค่ะ อืม
ใส่พริกเผาลงไปสองช้อนนะคะ
แล้วก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ เพราะว่าปลาสุกแล้ว ตามด้วยใบมะกรูด
ใส่เครื่องที่มีทั้งหมดลงไปเลยนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่แบบนั้นเลยค่ะทุกคน การทำอาหารไม่มีสูตรนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ
เราชอบรสเปรี้ยว เราก็ใส่เปรี้ยวเพิ่ม เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะทุกคน
ปิดฝาไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ พอน้ำเดือดเราเราก็จะใส่ผักแล้วนะคะทุกคน ปลาก็สุกละ
จะใส่นม นมจืดลงไปก่อนนะคะ
ใส่นมจืดลงไป
ต้มยำน้ำข้นค่ะ อืม อร่อย ตามด้วยผักนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ขาดไม่ได้เลย
ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ต้มยำน้ำข้นก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้สูตรครัวเตาฟืนนะคะทุกคน ปิดท้ายด้วย ชาอารมณ์ดีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องครัวเตาฟืน ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของพวกเราครัวเตาฟืนหน่อยนะคะ กด กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ